อาคิรา ผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่เฉียบขาดราวกับคมมีดในเมืองใหญ่อันวุ่นวายของกรุงเทพ ต้องเผชิญกับวันจันทร์ที่เลวร้ายที่สุด เธอจึงพุ่งตัวไปยังร้านกาแฟที่ซ่อนตัวในซอกตึก อย่างเดอะลาเต้อาร์เคดเพื่อเติมคาเฟอีน ก่อนที่หายนะจะเกิดขึ้น ธีรภพ บาริสต้าเจ้าของร้านที่ดูเงียบขรึมและอ่อนโยน ได้ทำลาเต้ร้อนหกใส่กระโปรงตัวเก่งของเธออย่างจัง เหตุการณ์ที่ควรจะจบลงด้วยการตำหนิ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้น เมื่ออาคิรา ได้เห็นดวงตาที่สำนึกผิด และรอยยิ้มจริงใจของธีรภพ ผมชื่อธีรภพครับ ผมขอโทษจริง ๆ ให้ผมรับผิดชอบทุกอย่าง ธีรภพเอ่ยอย่างลนลาน พร้อมกับยื่นผ้ากันเปื้อนให้เช็ดคราบเปื้อน อาคิราตัดสินใจยกโทษให้ และขอแค่กาแฟแก้วใหม่ที่ดีกว่าเดิม ขณะที่เธอกำลังรอ ลมฝนแรกของฤดูก็โหมกระหน่ำ ธีรภพชงกาแฟเสร็จแล้ว ยื่นร่มพับสีน้ำเงินเข้มให้เธอ เอาไปใช้ก่อนนะครับ ผมอยู่ร้านทั้งวัน เขายิ้มอย่างอบอุ่น ร่มสีน้ำเงินเข้ม กลายเป็นตัวแทนของธีรภพที่อาคิราพกติดตัวตลอดสองสัปดาห์ถัดมา เธอตั้งใจจะนำมันไปคืนเขาในเย็นวันศุกร์ แต่เมื่อไปถึงเดอะลาเต้อาร์เคดกลับปิดทำการทิ้งไว้เพียงความผิดหวังเล็กน้อยในใจ ค่ำคืนวันนั้น อาคิราออกไปทานอาหารเย็นที่ร้านหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อฉลองความสำเร็จของโปรเจกต์ และที่นั่นเอง เธอได้เห็นชายหนุ่มคนที่คุ้นตา คนหนึ่ง นั่งอยู่ลำพัง ธีรภพ แต่เขาไม่ได้อยู่ในชุดบาริสต้า เขาดูภูมิฐาน สง่างาม และกำลังถูกบริกรกล่าวถึงในฐานะ คุณธีรภพ ท่าน และผู้ให้คำปรึกษาเรื่องดีไซน์โครงการใหญ่ อาคิราเดินตรงเข้าไปหาเขาด้วยความสงสัย เมื่อทั้งสองนั่งลง ธีรภพก็ยิ้มรับความฉงนของเธอ ผมว่าผมติดหนี้คำอธิบายคุณแล้วล่ะครับ ธีรภพเผยความจริง ผมคือสถาปนิก เป็นหุ้นส่วนในบริษัทออกแบบใหญ่ในเมืองนี้ ส่วนร้านกาแฟนั่นคืองานอดิเรกครับ เขาอธิบายต่อว่า เขาต้องการสถานที่ที่จะหลีกหนีความเครียด ได้ใช้ชีวิตเรียบง่าย ได้ชงกาแฟ ได้เป็นตัวเองอย่างอิสระ ผมชอบที่จะได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยอะไรที่เรียบง่ายและจริงใจ เหมือนกับการทำกาแฟ เขากล่าว ก่อนที่จะรับร่มสีน้ำเงินเข้มคืนจากเธอ เขาจ้องตาอาคิราอย่างลึกซึ้ง ผมเพิ่งได้รู้จักคุณไม่นาน แต่ผมรู้สึกว่าคุณคือความจริงใจที่ผมตามหามานาน ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนนี้ ร่มคันนี้ทำให้ผมได้เจอคุณอีกครั้ง ธีรภพยื่นมือมาจับมืออาคิราไว้ พรุ่งนี้เช้า คุณอยากให้ผมชงกาแฟแก้วพิเศษให้คุณที่ร้านไหมครับ แก้วที่ไม่หก และมีฟองนมเป็นรูปหัวใจ อาคีราหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและมั่นคงในมือของเขา เมืองใหญ่อาจจะวุ่นวาย แต่ในมุมถนนเล็กๆ แห่งนั้น พวกเขาต่างได้ค้นพบที่พักใจ และพบรักที่ถูกกำหนดมาให้พบกัน แน่นอนค่ะ อาคีราตอบรับด้วยรอยยิ้มที่สดใสที่สุด